วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในปีนี้ สภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในฐานะทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหาร การบินและการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในด้านการพัฒนา การวางแผน วิเคราะห์นโยบาย วิเคราะห์ปัญหา มาประกอบการกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการใช้ความรู้ทางสังคมศาสตร์เพื่อพัฒนา มาอธิบายปรากฏการณ์ ประเด็นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ล้วนแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพที่ทรงนำองค์ความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในด้านสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา มาประยุกต์ใช้และปฏิบัติอย่างเหมาะสมกับพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติ อันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พสกนิกรชาวไทย จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน ห้า คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวมจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์บูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่าย ทางภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมแก้ปัญหา และชี้นำให้กับท้องถิ่น อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน มุ่งจัดการศึกษาเพื่อสร้างให้นักศึกษามีคุณลักษณะสี่ประการได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำมีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี และวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ อำเภอแม่ริม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพัฒนาสังคม ซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่อาณาประชาราษฎร์ในทุกถิ่นที่อย่างยั่งยืน อาทิ ในสถานการณ์ที่ประเทศชาติ ประสบกับภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์สื่อสารจำนวน แปด คัน ให้แก่ศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าจำนวน สี่ แห่ง จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาต่อยอดสู่การพัฒนา เพื่อบ่มเพาะบัณฑิตให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง เป็นพลเมืองดี ตลอดจนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับท้องถิ่นและประเทศชาติ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จขออภัยค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทรงเยี่ยมราษฎรชาวจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ การนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับกรมการแพทย์ทหารบก สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโรงพยาบาลในพื้นที่มาออกหน่วยตรวจรักษาโรคให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และผู้ปกครองบัณฑิตได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างรวดเร็วโดยในวันนี้ได้นำเครื่องมือพิเศษที่เป็นเครื่องมือเฉพาะทางซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการตรวจรักษาประชาชน อาทิ เครื่องตรวจจอประสาทตา เครื่องตรวจการทำงานของหัวใจ เครื่องอัลตราซาวด์ รถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย เพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคติดเชื้อไวรัส covid19 ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว โดยเครื่องมือดังกล่าวสามารถตรวจพบความผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่โดยมีแพทย์เฉพาะทางมาให้บริการตรวจรักษาประชาชน อาทิ อายุรแพทย์โรคหัวใจ อายุรแพทย์โรคไต จักษุแพทย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านออร์โธปิดิกกระดูกและข้อ โดยในวันนี้มีผู้เข้าบริการตรวจรักษาทั้งหมดจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง ราย โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับคนไข้ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน ห้า ราย พร้อมพระราชทานกล่องยาและเงินค่าพาหนะในการเดินทางไปเข้ารับการรักษาและทรงซักถามถึงอาการป่วยด้วยความห่วงใย ยังความปลาบปลื้มสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อผู้ป่วยและญาติอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน กราบบังคมทูลถวายรายงานการดำเนินงานโครงการของจิตอาสาพระราชทาน ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ อาทิ โครงการพัฒนาคลองแม่ข่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำสระบ่อดินขาวจังหวัดนครสวรรค์ และโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัย covid19 การนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงชื่นชมการดำเนินงานฟาร์มตัวอย่างต้านภัย covid19 และทรงมีพระราชสวนีให้ดำเนินการฟาร์มตัวอย่างต้านภัย covid19 อย่างต่อเนื่อง เพราะนอกจากจะมีการจ้างงานสร้างอาชีพให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 แล้ว ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่อีกแห่งหนึ่ง ต่อมาทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรโครงการจัดแสดงและจำหน่ายภูมิปัญญาโอท็อปเชิงบูรณาการ สืบสานรักษาและต่อยอด โดยกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้นำผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ จัดแสดงและจำหน่าย ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และส่งเยี่ยมชมให้กำลังใจ การจัดแสดงผลงานของนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนำยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีมาปรับใช้ โดยเน้นให้มีส่วนร่วมกับชุมชน นำมาประกอบการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาชุมชนสังคมท้องถิ่นให้เข้มแข็ง และวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กองแพทย์หลวง ร่วมกับกรมการแพทย์ทหารบก สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และโรงพยาบาลในพื้นที่ มาออกหน่วยตรวจรักษาโรคให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ปกครองบัณฑิต ได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างรวดเร็ว โดยในวันนี้ได้นำเครื่องมือพิเศษที่เป็นเครื่องมือเฉพาะทาง ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการตรวจรักษาประชาชน อาทิ เครื่องตรวจจอประสาทตา เครื่องตรวจการทำงานของหัวใจ เครื่องอัลตราซาวด์ รถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย เพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคติดเชื้อไวรัส covid19 ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วโดยเครื่องมือดังกล่าวสามารถตรวจพบความผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ โดยมีแพทย์เฉพาะทางมาให้บริการตรวจรักษาประชาชน อาทิ อายุรแพทย์โรคหัวใจ อายุรแพทย์โรคไต จักษุแพทย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านออร์โธปิดิกกระดูกและข้อ โดยในวันนี้มีผู้เข้าบริการตรวจรักษาทั้งหมดจำนวน สามร้อยหกสิบสอง ราย โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับคนไข้ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน เจ็ด ราย พร้อมพระราชทานกล่องยาและเงินค่าพาหนะในการเดินทางไปเข้ารับการรักษา และทรงซักถามถึงอาการป่วยด้วยความห่วงใย ยังความปลาบปลื้มสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อผู้ป่วยและญาติอย่างหาที่สุดมิได้ การนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ให้การตรวจรักษาแก่ผู้ป่วยในพื้นที่ที่ยังมีความสุ่มเสี่ยงกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรค covid19 จึงทรงมีพระราชปรารภให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเข้ารับการตรวจคัดกรอง covid19 เพื่อความปลอดภัยในสุขอนามัยในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อมาทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรโครงการจัดแสดงและจำหน่ายภูมิปัญญาโอท็อปเชิงบูรณาการ สืบสานรักษาและต่อยอด โดยกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้นำผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ จัดแสดงและจำหน่ายตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทอดพระเนตรการสาธิตเพ้นล่มจากต้นฝ้ายกลุ่มหัตถกรรมบ้านมอน อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งร่มเป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาของชาวเชียงใหม่ตั้งแต่สมัยโบราณ และสืบทอดกันมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อก่อนนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านทำแต่ร่มกระดาษสา แต่ต่อมาได้มีการวิวัฒนาการเปลี่ยนมาเป็นร่มผ้าหลายๆรูปแบบ ส่งเยี่ยมชมให้กำลังใจการจัดแสดงผลงานของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการนำยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ ยี่สิบ ปีมาปรับใช้ โดยเน้นให้มีส่วนร่วมกับชุมชน นำมาประกอบการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาชุมชน สังคม ท้องถิ่นให้เข้มแข็ง โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ ด้วยการนำองค์ความรู้ด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และการออกแบบผลิตภัณฑ์ ไปให้ความรู้แก่คนในชุมชน เพื่อสืบทอดความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนให้คงอยู่ต่อไป